Are you hungry? Yum, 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 yum.
น้องพูลินนี่น่ารัก ความจริงมันมี skin นี้ด้วยนะ แต่แบบ มันน่าจะไม่ค่อยเวอร์เท่าไหร่ แต่อันเนี้ยคือเวอร์ อันเนี้ยคือน่ารัก เคยลองไปเล่นเองแล้วด้วย น่ารักจริง ฉันชอบมาก แล้วตอนที่มันเดินอ่ะ มันจะแบบเหมือนหมวกมันจะขยับได้ด้วยนะ ในเกมอ่ะ มันจะดูน่ารักมาก ชอบ เล่นดีกว่า รอให้น้อง level up น้องจะน่ารักมาก ฉันบอกเลย แปะแปะใครคันหลีไม่มีจ้า แปะแปะนี่ พยายามตีให้ได้2ตัวนะ พยายามทำให้ skill เราตีได้2ตัวนะ มันก็จะคุ้มอ่ะอุ้ยอีนี่ จะมานาตาชาเหรอ มันได้ไปเปล่าอ่ะ มันไม่ได้เนาะอุ้ยนาตาชา นาตาชา นาตาชา <laughs> กูได้ กูได้ อีดอก กูได้ <laughs> เออเลิศเออเลิศแปะแปะมัน slow อะแปะแปะโอ้ยชิบหายละ ตายอีดอก ความมันหลีเป็นเหตุ เออโอเค ป่ามาแก๊งด้วย อีป่ามาแก๊งพอดี ถ้าเวล4เดี๋ยวชีจะใส่ชุดนอน นี่เออ แล้วก็ตอนวิ่งมันจะมีแบบเป็นควันแบบสีน้ำเงินน้ำเงินด้วยนะอีฝั่งนั้นก็มั่นหลีเหมือนกัน มันหน้าเหมือนกัน มันหน้ามาตายเหมือนกันอีนั่นอะมันชื่ออะไรวะ ที่มันเป็นตัวแสงจันทร์อะนั่นแหละ นี่แบลดูคือแบบหมวกมันแบบเด้งดึงเด้งดึงน่ารักอะคือฉันชอบอะเดี๋ยวนะ บวกแล้วหรอ อีป่ามาอีกแล้ว วุ่นวายกับข้างล่างเหลือเกิน เดี๋ยวไม่ใช่ซาไนท์อีเนี่ย ที่ตัวเหมือนเสี้ยวพระจันทร์อะตรงหัวมันอะมันชื่ออะไรไม่รู้ ช่างมันเถอะนิดเดียวเองอะอีดอกอะเนอะเนอะเนอะแปะแปะเอ๊ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้ยมันคือบิวใหม่หรอ หรือยังไงอ่ะ คือชีวางหมอกแล้วแบบชีก็ฆ่าได้ฉ่ำเลยอ่ะ อ๋อนี่มันคือแบบ spell อะไรของชีอ่ะ เหมือนทำให้เรา slow แล้วมันก็แบบ ฆ่าเราได้เลยอ่ะ เกมนี้น่าจะยากนะ เพราะว่า ฉันไม่ได้เล่นตัวแบบ buff เหมือนบิซี่อ่ะ แล้วก็อีมังคุดมันยังไม่ level up level up ละ แต่ก็ตายอยู่ดี โอเค เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์แบบ เป็นควันสีน้ำเงินด้วย เวลาเราวิ่งในบ้านเราอะ ฉันว่าฝั่งหนูเล่นเป็นนะแบบเล่นฉ่ำนะ เหมือนเล่นแบบ จะไปแข่งอะ เออ เนี่ยมาโซนแล้วเนี่ย มาโซน object แล้วเนี่ย จึบ อุ้ยเลิศลาดได้เลิศ เออ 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 เออเออเอออุ้ยอีดอกได้ค่าก่อนตายด้วยนะ ตบไปตบมา ยังดีนะ ได้ค่าด้วย โอ้ยฉันไม่อยากเล่นมังคุดแล้วว่ามันน่ากลัว คือแบบ เดี๋ยวค่อยเล่นละกันนะ กลัวฝึกแล้วมันบงอ่ะ มันน่าจะเป็นตัวที่ใช้ skill play แบบระดับหนึ่งนะ อุ้ยฉันโดนอะไรอ่ะ ใส่โลไปเลย อุ้ยเลิศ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 รวบเลิศ นี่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  เวลาฆ่าได้มันจะเป็นแบบละอองแบบ สีน้ำเงินน้ำเงินด้วยนะ เห็นป่ะเมื่อกี้ นี่ค่ะกูพังไปเลยเนาะอุ้ยชิบหายแล้วอีดอก ไปแล้วค่ะ ไม่อยู่แล้วค่ะ ปุ๊บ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 อุ้ย โดนขัดทีนึงแบบหยุดไอ้นี่เลยหยุดตบเลยอะ น่ารักอะอันเนี้ยชุดนอนน่ารักชอบ นี่นี่นี่ดูน้องดูน้องแบบ หน้าตรง น่ารักมากแบวมาก ดูแขนมันดีแขนมันแบบปุกปุกปุกเงี้ยคือแบบน่ารักอ่ะ มันแบบตูตาอ่ะ เฮ้ยน่ากลัวจังอุ้ย แปะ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  อีต้นไม้นี้น่าจะเป็นแทงแบบอึดเนาะ โอเค วิ่งก่อน object จะเกิดอะ object ข้างล่างจะเกิดนะคะ แต่ฉันว่าฝั่งหนูน่าจะได้ไปนะ ยังไงอะ ยังไงอะ ฉันต้องสละชีพ เออฆ่ามันฆ่ามัน เข้าไปเตะมันเข้าไปเตะมันเออ เลิศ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  ไปดู object ด้วยนะไม่ใช่ว่ามันตีอยู่นะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน เออเราได้เราได้เออเลิศ ตบอีมังคุดเอออีมังคุดบอลหล่นเออเลิศ เหมือนเจลาฟีนเวอร์ชันตีใกล้ น้องร้องเพลงน้องร้องเพลงกล่อม อุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะกด ulti อะไรหรอ เดี๋ยวค่อยกด ulti ดีกว่า เดี๋ยวเราเก็บ ulti เอาไว้ตอนช่วง Thunder ดีกว่า ตอนนี้เรา save เอาไว้ก่อนเพราะว่าอีซานายใช้ ulti ไปแล้ว ฉันว่าชีน่าจะไม่มี ulti เอาไว้สู้ตอน Thunder นะ อีซานายกด ulti เล่นไปแหละ เอ้ยอะไรอ่ะ อีต้นไม้ผีกันซีนอีดอกตายไปเลยอีดอกเอาเพื่อนกันซีนกันเองอีก เออ ขโมยเต่าช่ำ เห็นปะเห็นอีมังคุดปะอยู่ตรงนู้นน่ะ แต่ฉันไม่สนใจนะคือฉันแบบ ฉันจะเอาโรตอมดันเข้านะ อุ้ย ปึ๊บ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  อุ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ แฟดแฟดแฟด นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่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 หลับเลยแล้วก็วิ่งขา แล้วก็ตบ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 โอ้ยโอ้ย โอเคโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือฉันห่วง ulti มากคือตอนนี้ฉันห่วง ulti มากเพราะว่าฉันจะเอาไว้สู้ตอน Thunder แบบ feel ขี้ห่วงเลย น่ากลัวอยู่นะ ฉันว่าเราควรจะรีบไปตรง Thunder นะเพราะว่ามันจะตีนะเราตีต่อไม่ทันหรอก Oh my god my god my god Oh my god oh my god นี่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  วิดอกรวบเลิศ รวบเลิศรวบเลิศ อีฝั่งนู้นมันไอ้นี่อยู่นะ ฉันได้ปะเนี่ยฉันได้ปะเนี่ย เราได้อีดอกเราเลือดกูอะ อีซาไนมันฆ่าฉันแล้วอะ ไปหย่อนเร็วไปหย่อนเร็ว ไปหย่อนไปหย่อนไปหย่อน รีบไปหย่อนอีดอก หย่อนหมดหรือยังอี3คนนะน่าหย่อนหมดแล้วก็กลับมากัน ออกไปอีสัตว์ นี่แน่ เออ ออกไปเลย โอเคโอเค ดูก่อนดูก่อนว่ามันอยู่ไหน ฉันจะได้หย่อนตัวถูก มองก่อนมองก่อน บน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 หย่อนตัวลงบน นี่แน่ นี่ฆ่าเลยฆ่าเลย อีก21วิอีก21วิข้างล่างข้างล่าง ข้างบนข้างบนข้างบน อีดอกกันเอาไว้ อย่ามาแอปตอแหลนะ อย่ามาแอปตอแหลหย่อนบอลนะ โอ้ย หลับไปก่อนแกล้งๆแย่ชนะแล้ว เออชนะชนะชนะ อีดอก ดูคะแนนก่อน เออ ข้างล่างข้างบนข้างล่างข้างบน แบวนี่ ดู เดี๋ยวฉันขอดูก่อน อี มันชื่ออะไรวะช่างมันเถอะอีมังคุดเนี่ย มัน MVP เกือบตลอดเลยนะอีตัวมังคุดเนี่ย มันเลยดูโกงเดี๋ยวคือฉันว่ามันโกงอะมาดูหน้านี้หน้านี้คือหน้าความสวย ถือว่าภาพอัปเกรดได้ดีขึ้น คือฉันชอบภาพใน Nintendo Switch มากกว่าในโทรศัพท์นะเวลาเล่น Pokemon Unite อะ มันในโทรศัพท์มันดูแบบ ไม่รู้ว่ามันดูกิ๊กก๊อกไปหน่อยอะแต่พอมาเล่นใน Switch มันดูแบบ มีความเต็มมีความแบบ เนี่ยอย่างที่เห็นอะแสงงแสงเงาลายเส้นอะไรเงี้ยมันดูแบบชัดเต็มกว่า นี่นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับสกินชุดนอนน้องอ้วนนะคะประมาณนี้